สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันพฤหัสบดีที่ 30 พฤษภาคม 2567 ค่ะ วันนี้ลักษณะอากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะเป็นหรือมั่งมาติดตามพร้อมๆกันค่ะ จากแผนที่อากาศผิวพื้นค่ะ บริเวณความกดอากาศสูงจากซีกโลกใต้ค่ะ ปกคลุมทะเลอันดามันค่ะ และก็ด้านตะวันตกของประเทศไทยค่ะ โดยที่มีพายุโซนร้อนกำลังแรงค่ะชื่อเอวิเนียค่ะอยู่บริเวณด้านตะวันออกของเกาะไอลัมประเทศจีนค่ะ มาดูภาพถ่ายดาวเทียมเวลาที่9:40ค่ะภาคใต้ตอนกลางค่ะจะเห็นว่ามีเมฆมากค่ะ มาดูเรดาร์ชุมพรเวลาที่10ค่ะตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางค่ะปกคลุมบริเวณจังหวัดประจวบตัวค่ะปกคลุมบริเวณจังหวัดชุมพรและก็บริเวณประเทศพม่าค่ะแนวโน้มการเคลื่อนตัวก็เคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ดูเรดาร์สทิงปลาเวลาที่10ค่ะตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางค่ะปกคลุมบริเวณชายฝั่งจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ การเคลื่อนตัวก็เคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันออกค่ะ ดูรายงานอุณหภูมิภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะอุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้ค่ะวัดได้ 38.8 องศาเซลเซียสที่ท่าอากาศยานสุราษฎร์ธานีจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเมื่อเช้านี้ค่ะวัดได้ 23.2 องศาเซลเซียสที่อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสค่ะ มาดูรายงานฝนสถานี24ชั่วโมงของภาคใต้ฝั่งตะวันออกตั้งแต่เวลา 7 โมงเช้าของแหลกว่าค่ะจนถึงเวลา 7 โมงเช้าวันนี้ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางกระจายค่ะโดยปริมาณฝนสูงสุดเมื่อวานนี้ค่ะวัดได้ 24.9 มิลลิเมตรค่ะที่ตำบลบางจากอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ มาดูข้อมูลกันแล้วค่ะมาดูพยากรณ์อากาศวันนี้ค่ะวันนี้ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองหลายพื้นที่ค่ะมาดูกันไปได้จังหวัดค่ะบริเวณจังหวัดเพชรบุรีค่ะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ20ของพื้นที่และก็มีอากาศร้อนในตอนกลางวันค่ะส่วนตั้งแต่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ลงมาจนถึงนราธิวาสค่ะจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ40ของพื้นที่และก็มีอากาศร้อนในตอนกลางวันค่ะอุณหภูมิต่ำสุดค่ะอยู่ในช่วง 24-29 องศาเซลเซียสค่ะส่วนอุณหภูมิสูงสุดค่ะอยู่ในช่วง 33-38 องศาเซลเซียสค่ะก็ขอให้ประชาชนระมัดระวังอันตรายที่เกิดจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงด้วยค่ะ มาดูคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยวันนี้ค่ะวันนี้ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะห่างฝั่งทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรค่ะส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นก็จะสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะก็ขอให้พี่น้องชาวเรือค่ะเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองด้วยค่ะ มาดูการไม้สภาวะอากาศระหว่างวันที่30พฤษภาคมจนถึงวันที่5มิถุนายนค่ะภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนค่ะวันที่30ถึงวันที่1มิถุนายนค่ะจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ40ของพื้นที่ค่ะส่วนวันที่2มิถุนายนถึงวันที่5มิถุนายนค่ะจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ30ของพื้นที่ค่ะ มาดูภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างกันบ้างค่ะวันที่30ถึงวันที่1มิถุนายนค่ะอาจจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ30ถึง40ของพื้นที่ค่ะส่วนวันที่2ถึงวันที่5มิถุนายนค่ะจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ20ของพื้นที่ค่ะ สำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับวิดีโอนี้ด้วยค่ะพบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว